สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ครับ ผมจะมาสีดน้ำใส่นะครับสีดน้ำใส่ให้ ให้มันโดนก้อนนะครับ โอเคนะครับอันดับแรกเลยครับผมครับเดี๋ยววันนี้ครับทานบ้านสำโรนจอหอครับ ที่หน้ายาโมเลย ถ้าใครอยากมาหน้ายาโมบ้านสำโรนจอหอ กดไลค์และกด subscribe นะครับทุกคนโอเคครับปืนสีดน้ำครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยวิธีการเติมน้ำก็เปิดตรงนี้ออกเลยครับทุกคน ตอนนี้กั้นมีกั้นไว้ให้เสียบนะครับ ไม่มีครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามีการเสียบหรือไม่เสียบผมไม่ได้เป็นเจ้าของ แบบสงกรานต์ คุณนี้ก็มาสงกรานต์แล้วครับทุกคน นี่นับ ฮันแน่ไม่สมชิดเลยนะ ผมไม่ได้เติมน้ำมาเรียบร้อยเราจะทำการสีดนะครับ ยังมาสีดไม่ขึ้นต้องอันนี้ก่อนนะครับ ครับ โอเค ทุกคน โอเค ครับ เดี๋ยวหัวจะไปสิ ถ้าเราเราสีขึ้นฟ้ามันจะไปไหนไปดูกัน ใกล้ๆก้อนดูเป็นไงไปดูกัน เรื่องก็หมด โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสิขึ้นข้างบนนะครับมันจะเป็นยังไงไปดูกัน โอเคนะครับ เบอร์นี้ครับก็จะเป็นมีปืนลักษณะนะครับยาวหน่อยครับ น่าจะ น่าจะห้าเซนน่าจะสองเซนติเมตรนะครับ น้ำหมดนะครับ เดี๋ยว น้ำใกล้หมดนะครับ ไปเลยไปเลย โอเคครับ น้ำเหลือแค่นี้ครับเดี๋ยวผมขอไปเติมน้ำก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย สามสองหนึ่งไป วู้ ทุกคน ทุกคนดูสิ มือบวม อุ้ย มาให้ได้ใจได้ไหม โอเคครับน้ำเหลือแค่นี้เผื่อผมขอไปเติมน้ำก่อนนะครับ ดูดิท่วม ส่วนน้ำนี้ก็ไหลมาทางนี้ครับเพราะว่าตัดน้ำไหลมาเต็มเลยครับทุกคน ดูดิ โอเคเติมตัวนี้นะครับมันง่าย ก็ โอเค โอเคต่อไปเราจะทำคลิปใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อกี้ผมไปกด stop ไม่เป็นไร ทำได้อยู่ โอเค ตกใจหมดเลย นี่ ไปดูกันเลยครับ ดูสิน้ำไหลเต็มเลย โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาออกไปดูข้างนอกนะครับ นี่ครับ โอ้โหไหลเต็มเลย นะครับเดี๋ยวดูด้านบ้านยับไหลทั่วบ้านนะครับ โอเคครับ โอ้ยปวดนิ้ว ทุกคนเราปวดนิ้ว เราลอง พ่นน้ำใส่ บายบายไปสินะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะอ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย วิว